พี่น้อง มากินข้าวกับส้ม ส้มงัว คั้นเอาเอง กินข้าวกับส้มวัวค่ะ คั้นเอาเอง อยู่ผู้เดียว บ่กินหลายแล้วเนาะ กินข้าวกับส้มงัวคั้นใส่กระเทียม ใส่กระเทียมใส่ข้าว ใส่ผงนัว ใส่กระเทียมละลาย ข้าวกับส้มงัว ส้มงัวคั้นเอา กับกล้วย เอากระเทียมมากินกับ หัวหอม คั้นใส่ใบตองมันจะหอมเลย มาเด้อมาเด้อ กินข้าวสวยนำกัน ถ้าอยู่ตำบักหุ่งกินกับบ่มีหมู่ กินข้าวกับส้มใบส้มพี่น้องใบส้ม หมูอ่ะ หาบักพริกหน่วยไทยเผ็ดเผ็ด จับหัวหอมหัวหอมแดง แล้วก็เทียม กินข้าวกับส้มวัว เอาไปปิ้งก็ได้จ้ะพี่น้องใช่ไหม ถ้ากินดิบๆมันแซ่บกว่าเนาะ มันปิ้งเยอะกว่าเป็นอีกรสชาตินึง มันกับข้าวเหนียว ใบส้ม ต้นผัก หอมผักบัวใส่ ใส่บักพริกหน่วย ถ้ากินข้าวใบส้มเด้อ ส้มบัวจ้ะ ใบ คั่นเอาเอง ทำเองขันขันเท่า ขันเท่าซื้อเนี่ยน้อยหน่อย ห่อใส่ตองกล้วย กินข้าวกับส้มนี่อาหารอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ มามากินเป็นหมู่เนี่ย ส้มงัว ขันมันเผ็ด ไปกินกับกล้วยหอม กับกล้วยใส่มันเผ็ด กินส้มครับกล้วยครับข้าว กินส้มกับกล้วยกับข้าว กินข้าวกับส้มวัว ถ้าสิต้มบักหอย บักหอยสลีมากินสู้เบิง กล้วยกับส้มงัวกับข้าวกับพริกหน่วย กับกระเทียม แซ่บหรือพี่น้องเฮ็ดเอาเองไหม กระเทียมใส่ พริกหน่วย ถ้ามันเผ็ดก็กินกล้วยลง บายเอามาบาย กินข้าวบายส่ง แซ่บเป็นตะไน ขั้นมือ ขั้นมือเลยเนาะ ขั้นสมสองสามมือเลยเด้มันสมแล้ว กินป้ากินสมอ้างมูอยู่นี่เนาะ เลยอยากกันมาเด้อ เขาก็กล้วยกับสม เผ็ดกินมาพริกเผ็ด มามาบายน้ำกันเพื่อมักสม เดี๋ยวมื้อหน้าเทศตู้สุดกินสู้เบิ่ง กินข้าวกับกล้วยกับส้ม สมม่วง แซ่บแซ่บพี่น้อง กินข้าวกับส้มกับกล้วย หาบกพริกมาใช้มันกับเผ็ดแล้วเนาะ มันก็เทียม แซ่บๆจ้ามาเด้อ ขอบายสม ตั้มยังไง เผ็ดไหมพี่น้องเผ็ด กินกล้วย กล้วยลงมาที่นี่ เผ็ดเว้ย มันซ้ำนี่กับอิ่มแล้วผู้เฒ่า เนาะ กินข้าวบ่ายส้ม เด้อ มั่ว คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า